หมวด P ลักษณะสำคัญขององค์กร กรมช่างโยธาทหารเรือมีหน้าที่ในการสร้าง ซ่อม ดัดแปลง บำรุงรักษาอาคารสถานที่ สิ่งก่อสร้าง เครื่องทุ่นแรง และอุปกรณ์สายช่างโยธา การส่งกำลังพัสดุสายช่างโยธา การวิจัยและพัฒนา ตลอดจนให้การฝึกและศึกษาวิชาการช่างโยธาและวิชาการอื่น ๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย กรมช่างโยธาทหารเรือ บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า เป็นเลิศในการบริหารจัดการ และการให้บริการงานช่างโยธา มีค่านิยมในการทำงานคือ ถูกต้องทันเวลามุ่งมั่นพัฒนา ซื่อตรง โปร่งใส ใส่ใจบริการ มีกระบวนการหลัก 5 Core Process คือ 1. การให้บริการสนับสนุนพัสดุสายช่างโยธา 2. การให้บริการงานก่อสร้างตั้งแต่สำรวจ ออกแบบประมาณการจัดจ้างบริหารสัญญาจนถึงส่งมอบ 3. การให้บริการงานซ่อมแซมอาคารสิ่งก่อสร้าง สาธารณูปโภค และครุภัณฑ์สายช่างโยธา 4. การให้บริการการจัดสถานที่ในงานพิธีต่างๆ และ 5. การพัฒนาบุคลากรสายช่างโยธา ด้านกำลังพลประกอบด้วยข้าราชการลูกจ้างพนักงานราชการรวม 665 นาย จากกำลังพลทั้งหมด 1,515 อัตรา กำลังพลหลักเป็นวิศวกรและสถาปนิก ซึ่งต้องได้รับใบประกอบวิชาชีพในการปฏิบัติงาน และกำลังพลระดับปฏิบัติการ ได้แก่ ช่างซึ่งจบการศึกษาในสาขาวิชาต่างๆ ที่มีความชำนาญแตกต่างกันไป การจัดส่วนราชการแบ่งเป็น 9 กอง 2 แผนก ได้แก่ ฝ่ายบริหารประกอบด้วยกองแผนและโครงการ กองออกแบบ กองการพัสดุ และกองวิทยาการ ฝ่ายปฏิบัติการประกอบด้วย กองบริหารงานช่าง กองงานโยธา กองงานไฟฟ้า และกองงานเครื่องกล ฝ่ายอำนวยการประกอบด้วย กองกำลังพลและธุรการ แผนกการเงิน และแผนกพระธรรมนูญ กรมช่างโยธาทหารเรือ เป็นหน่วยเทคนิคที่ปกครองกำลังพลสายช่างโยธา และกำกับดูแลพัสดุสายช่างโยธา อาทิเช่น เครื่องแปลงความถี่ รถเครื่องทุ่นแรง เครื่องปรับอากาศ และอื่นๆ อีกหลายพันรายการ ปฏิบัติงานภายใต้กฎหมายต่างๆ อาทิเช่น พระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 ระเบียบกองทัพเรือว่าด้วยการก่อสร้าง พ.ศ. 2562 พระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พ.ศ. 2522 และที่แก้ไขเพิ่มเติม และการออกแบบอาคารเขียวเป็นต้น ความท้าทายเชิงยุทธศาสตร์ และความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ เนื่องจากกรมช่างโยธาทหารเรือ เป็นหน่วยเทคนิคที่รับผิดชอบด้านการก่อสร้าง และพัสดุสายช่างโยธา ซึ่งโดยธรรมชาติของงานก่อสร้างต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน ดังคำกล่าวที่ว่ากรุงโรมไม่อาจสร้างเสร็จในวันเดียว ความท้าทายเชิงยุทธศาสตร์จึงอยู่ที่การให้บริการงานช่างโยธา ซึ่งต้องปฏิบัติตามระเบียบของทางราชการที่ยุ่งยากใช้เวลานาน แต่ต้องให้แล้วเสร็จทันเวลาตามแผนการใช้งาน เพื่อเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามมาตรการที่รัฐบาลกำหนด กรมช่างโยธาทหารเรือจึงมุ่งมั่นอย่างไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนา เพื่อเอาชนะความท้าทายเชิงยุทธศาสตร์ ด้วยการนำ PMQA มาใช้ในการปรับปรุงกระบวนการและผลลัพธ์ โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน PMQA ขึ้นรับผิดชอบการดำเนินการ ทั้งนี้เพื่อให้เป็นกรมช่างโยธาทหารเรือที่กองทัพเรือเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ